กินข้าวให้มันจบคลิปไปเลยล่ะพี่น้อง แต่มันอิ่มพี่น้อง <laughs> อิ่ม ซุมื้อนี้ตั้งแต่อายุขึ้นหลัก 43 44 มานี่ บ่คือตอนข้อยเฮ็ดคลิปแรกๆ เด้ แต่กี้ข้อยนี่ โอ้ย กินเก่ง กินเผ็ด กินเผ็ดกินเก่ง นั่ง 20 30 นาทีได้สบายเลยแต่กี้นะ ซุมื้อนี้ หังเทื่อนี่หิวแฮงๆ แต่พอมากินได้ 4-5 นาที เห็นบ่พี่น้อง แน่นท้องขึ้นมาจ่อรอ โอ้ย กินต่อบ่ได้ ก็หยุดคลิปแล้ว ก็หยุดกล้องเลย ก็เลยจะมาเฮ็ดคลิปนี้ให้มันจบเนาะ ก็เลยจะมาเว้าไปเห็นคอมเมนต์หนึ่ง กินข้าวให้มันจบคลิปไปเลยล่ะพี่น้อง แต่มันอิ่มพี่น้อง <laughs> อิ่ม ซุมื้อนี้ตั้งแต่อายุขึ้นหลัก 43 44 มานี่ บ่คือตอนข้อยเฮ็ดคลิปแรกๆ เด้ แต่กี้ข้อยนี่ โอ้ย กินเก่ง กินเผ็ด กินเผ็ดกินเก่ง นั่ง 20 30 นาทีได้สบายเลยแต่กี้นะ ซุมื้อนี้ หังเทื่อนี่หิวแฮงๆ แต่พอมากินได้ 4-5 นาที เห็นบ่พี่น้อง แน่นท้องขึ้นมาจ่อรอ โอ้ย กินต่อบ่ได้ ก็หยุดคลิปแล้ว ก็หยุดกล้องเลย ก็เลยจะมาเฮ็ดคลิปนี้ให้มันจบเนาะ ก็เลยจะมาเว้าไปเห็นคอมเมนต์หนึ่ง กินข้าวให้มันจบคลิปไปเลยล่ะพี่น้อง แต่มันอิ่มพี่น้อง <laughs> อิ่ม ซุมื้อนี้ตั้งแต่อายุขึ้นหลัก 43 44 มานี่ บ่คือตอนข้อยเฮ็ดคลิปแรกๆ เด้ แต่กี้ข้อยนี่ โอ้ย กินเก่ง กินเผ็ด กินเผ็ดกินเก่ง นั่ง 20 30 นาทีได้สบายเลยแต่กี้นะ ซุมื้อนี้ หังเทื่อนี่หิวแฮงๆ แต่พอมากินได้ 4-5 นาที เห็นบ่พี่น้อง แน่นท้องขึ้นมาจ่อรอ โอ้ย กินต่อบ่ได้ ก็หยุดคลิปแล้ว ก็หยุดกล้องเลย ก็เลยจะมาเฮ็ดคลิปนี้ให้มันจบเนาะ ก็เลยจะมาเว้าไปเห็นคอมเมนต์หนึ่ง